สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีชนนะครับผม สำหรับวิถีชน อี พี นี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมมาเดินป่าอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมข้อดีของการเดินป่านะครับก็คือจะทำให้เรามีความรู้สึกผ่อนคลายนะครับผมได้ออกกำลังกายนะครับแล้วก็ได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับหลักๆเลยผมก็อยากจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาเดินออกกำลังกายให้ธรรมชาติบำบัดนะครับแล้วก็มาดูกันว่าระหว่างทางในการเดินป่าเดินออกกำลังกายของเรานี้เราจะเจออะไรบ้างนะครับแล้วก็ดีไม่ดีวันนี้เราอาจจะได้วัตถุดิบในการไปประกอบอาหารของเรามื้อนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็คือรังมดแดงนะครับรังนี้นะครับผมที่ผมคิดว่าเขามีไข่นะครับผมเดี๋ยวจะลองแหย่ดูนะจริงๆด้วยอุ้ยล่วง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  โอ้โหไข่เยอะมากเลยเพื่อนๆท่านผู้ชมครับดูสิ เนี่ยครับเห็นไข่มดแดงไหม โอ้โหไข่ใหญ่มากเลยครับ แต่ว่า วันนี้เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาสำหรับ นี่เห็นไหม ไข่มดแดงเนี่ยครับผม เนี่ยเห็นไหม วันนี้เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาสำหรับการเก็บของพวกนี้นะครับผม อันนี้มีพี่ๆมาขับมอเตอร์ไซค์เทรลนะครับ ในการมาเดินป่าของเราในแต่ละครั้งนะครับผมก็เหมือนการเปิดประสบการณ์ ให้กับตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าในแต่ละครั้งเราบางฤดูกาลนะครับผมก็จะมี สัตว์ตัวเล็กๆนะครับหรือว่าต้นไม้ต่างๆนะครับผมที่เกิดขึ้นมาในแต่ละฤดูด้วยนะครับ ทำให้เราได้เรียนรู้นะครับว่าช่วงฤดูกาลนี้จะมี ลักษณะภูมิภูมิทัศน์จะเป็นแบบไหนนะครับผมช่วงฤดูกาลนี้ภูมิอากาศจะเป็นยังไงนะครับผมเหมือนเป็นการเพิ่มความรู้เพิ่มทักษะให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ถือว่าเป็นจุดพักของนักเดินทางนะครับผมไม่ว่า จะเป็นการ เดินเทรลนะครับเดินเท้าเปล่าขึ้นมานะครับปั่นจักรยานขึ้นมาหรือว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับผมจุดนี้คือจุดกึ่งกลางจุดพักระหว่างทางนะครับแล้วก็จุดนี้มีชื่อเรียกกันที่ ในแต่ละคนจะรู้จักกันก็คือ เนินหมาหอบนะครับผม เนินหมาหอบตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณลานดินกว้างๆนะครับแล้วก็จะมีท่อนไม้วางแบบนี้นะครับรอบ เหมือนฟีลบรรยากาศเหมือน รอบกองไฟเข้าค่ายลูกเสือนะครับผมซึ่งนักเดินทางแต่ละคนนะครับก็จะมานั่งพักกันที่นี่นะครับถือว่าเป็นการพักครึ่งทางหรือว่าพักระหว่างทางได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่เพื่อนๆมองเห็นอยู่ข้างหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านี้คือต้นหวายป่านะครับผมเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีลำต้นที่สวยงามมีกอที่สวยงามมากเลยนะครับไว้มีโอกาสคราวหน้านะครับผม อี พี ถัดๆไปผมจะพาท่านผู้ชมมาหาอีกรอบหนึ่งนะครับ นอกจากหวายนอกจากไข่มดแดงที่เราเห็นในระหว่างทางแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็คือต้น ชนิดนี้นะครับ ที่แต่ละพื้นถิ่นก็อาจจะเรียกอีลอกอีงอมนะครับผมหรือว่านางหวานนะครับแล้วแต่ละพื้นถิ่นแต่ละชุมชนเรียกกันนะครับผมอีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วเราไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับไม่สามารถปฏิเสธการ เก็บได้เลยนะก็คือผักหวานป่านะครับ นี่คือต้นผักหวานป่านะครับผมที่ มีฝนตกใส่แล้วก็ยอดสวยมากเลยนะครับผมนี่ อันนี้เราก็ต้องเก็บกลับไปนะครับเราปฏิเสธการเก็บไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ถือว่าวันนี้ เราได้ ของดีกลับบ้านด้วยนะครับ ซึ่งไม่คิดว่าจะมีนะครับผม การมีคนรู้จักเยอะนั่นหมายความว่า คนจะเก็บไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ยังเหลือให้เราเก็บอยู่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผมสำหรับจุดนี้นะครับจุดที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับผมเป็นจุดชมวิวเราสามารถมองเห็นวิวภูเขาอีกฝั่งหนึ่งได้ผักหวานต้นนี้นะครับ นี่มียอดแตกอยู่เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีแมลงมาแทะด้วยนะครับผมดูสิครับนี่ครับผม อันนี้ยอดผักหวานยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่มีแมลงมากินนะครับผมเราก็จะเก็บนะครับผม ถือว่าต้นนี้ ทำให้เราได้เก็บผักหวานได้สวยงามนะครับ ผักหวานต้นนี้เป็นต้นแรกที่เรา เก็บได้ทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าแตกยอดทั้งหมดทั้งต้นเลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีแมลงมาแทะด้วยนะครับจึงทำให้เราเก็บได้ค่อนข้างที่จะเยอะครับผม แล้วก็ในต้นข้างๆกันนะครับผมถัดมาอีกนิดนึงก็จะมีต้นที่ค่อนข้างที่จะ มียอดเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้นนี้คือยอดจะเริ่มแก่แล้วนะครับเนื่องจากว่าไม่มีคนมาเก็บก่อนหน้านี้ครับผม เดินมาอีกนิดนึงนะครับผมเราก็จะมาเห็นต้นผักหวานอีกหนึ่งต้นนะครับแต่ว่าที่สะดุดตากว่านั้นนะครับผมมองไปด้านในนะครับก็จะเจอต้นบุกยักษ์นะครับผมต้นบุกยักษ์ต้นนี้ต้นใหญ่มากๆเลยครับท่านผู้ชมต้นใหญ่มากๆเลยนะครับสูงเกินหนึ่งเมตรนะครับขนาดนี้ใหญ่กว่าแขนผมเลยนะครับขนาดลำต้นเพื่อนๆเห็นใบเขาไหมครับผมท่านผู้ชมเห็นใบเขาไหม ใบเขาใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็สวยแล้วก็ต้นใหญ่ต้นสูงมากเลยนะครับผม บุกชนิดนี้เรียกว่าบุกยักษ์นะครับสามารถทานได้เช่นเดียวกันนะครับผม
วันนี้นะครับเราก็ได้ เห็นไข่มดแดงนะครับผมเห็น ต้นบุกยักษ์บุกเล็กนะครับต้นอีล่องอีงอมนะครับแล้วก็ได้เก็บผักหวานด้วยนะครับที่สำคัญนะแล้วก็ทีนี้สำหรับใครที่ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากรบกวนกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับเพื่อติดตามชมรายการวิถีชนนะครับทางช่องตามภาษา Channel นี้ทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับผมสำหรับท่านไหนที่มีคำแนะนำดีๆเพิ่มเติมสามารถเมนใต้คลิปได้นะครับผมแล้วตอนนี้เรากลับไปถึงบ้านแล้วผมจะให้ดูนะครับว่าผมได้ผักหวานเยอะแค่ไหนนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือผักหวานที่เราได้มาวันนี้นะครับก็ถือว่ามีปริมาณที่เยอะพอสมควรนะครับผม นี่แล้วก็ยอดก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในส่วนของเมนูที่จะเป็นเมนูที่ทำร่วมกับผักหวานนั้นจะเป็นเมนูอะไรไว้เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผม มาครับสำหรับเมนูผักหวานที่เราจะทำในวันนี้นะครับก็คือ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับผม เรามาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับอันดับแรกเราก็จะใช้น้ำใบยะนางลงในหม้อก่อนนะครับผม รอให้ น้ำร้อนขึ้นมาสักนิดนึงก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ตะไคร้บุบลงไปนะครับผมตามด้วยหอมแดงบุนะครับหอมแดงบุนี้เพื่อเพิ่มความหวานให้กับน้ำแกงของเรานะครับโดยไม่ต้องใช้น้ำตาลนะครับผมเพราะว่าใน หัวหอมแดงเนี้ยนะครับผมจะมีความหวานโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผม เติมพริกลงไปนะครับผมเป็น พริกโขลกนะครับผม แล้วก็ ผงชูรสนะครับใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะแล้วก็น้ำปลาร้านะครับ สูตรนี้ต้องใส่ปลาร้าเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็ ชิมดูรสชาตินะครับผมสามารถชิมดูรสชาติได้นะครับว่า ได้รสชาติที่ถูกใจเราหรือยังนะครับผมพอน้ำเดือดขึ้นมาหน่อยนะครับผม พอน้ำเดือดขึ้นมาหน่อยหอมเราก็จะสุกแล้วนะครับความหวานจากในหอมก็จะออกมาแล้วก็ชิมรสชาติดูอีกสักรอบหนึ่งกันนะครับผม แล้วก็ใส่ผักหวานลงไปนะครับ ผักหวาน ใส่ลงไปที่ดูเยอะๆเดี๋ยวผักหวานเราก็จะแฟบลงไปนะครับผมแล้วก็จะโดนแล้วก็จะอ่อนตัวแล้วก็ยุบลงไปนะครับก็จะพอดีเป็นน้ำคลุกคลิกนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ตัวเอกลงไปเลยนะครับสำหรับเมนูนี้ก็จะมีตัวเอกอยู่หนึ่งตัวนั่นก็คือไข่มดแดงนะครับ ใส่ไข่มดแดงลงไปเลยนะครับผม ไข่มดแดงนี้เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยสุกแล้วนะครับก็ใส่มะกรูดลงไปด้วยสักสองใบนะครับเพื่อเพิ่มความหอมสักนิดหนึ่งนะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงของเรานะครับผมใช้เวลาทำแป๊บเดียวนะครับผมใช้เวลาทำนิดเดียวแล้วก็ทำง่ายได้ทานไวด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปตักใส่ชามพร้อมรับประทานเลย แล้วก็เรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงในวันนี้นะครับผมวัตถุดิบที่เราไปเดินป่าและหามาได้นะครับเมนูที่หลายคนอาจจะทานนะครับหรือเรียกชอบทานนะครับเป็นเมนูที่ทำให้เราคิดถึงบ้านสำหรับคนที่ทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองหรือต่างจังหวัดนะครับผมไม่มีโอกาสได้กลับบ้านหรือนานๆได้กลับบ้านครั้งหนึ่งถ้าเห็นเมนูนี้ก็อาจจะทำให้พอคลายความคิดถึงบ้านได้นะครับแล้วก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากรบกวนกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel เพื่อติดตามรายการวิถีชนด้วยนะครับ แล้วหวังว่าจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ